ไปขายแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วครับเดี๋ยวให้เลิกพาไป
สวัสดีค่ะ
คาเฟ่
เชิญชั้นสองได้เลยค่ะ
สอง
มันเป็นโรงแรมหรือเป็นอะไรคะเนี่ย
อ๋อที่นี่เรามีให้บริการล่องเรือด้านล่างค่ะแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้านบน
อ๋อ ไปดูก่อนได้ไหมคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ไม่ล่องหรอกลูกมันร้อน
เขาดูเรือก่อนก็ได้
แต่เรือเขาสวยเนอะ แต่เราไม่ล่องเรืออันเนี้ยเหรอไม่
ล่อง ใช่ค่ะเรือที่ให้ก็จะเป็นเรือ
พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ใช่ปะ
อะไรนะคะ
พิพิธภัณฑ์เรือปะ
ใช่ค่ะแต่เรือทุกลำที่เราจอดคือให้บริการหมดเลยยกเว้นลำนี้
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
สวยมากเลยเรือ
มันเป็นเรือ
ใช่ค่ะนี่เป็นเรือคลาสสิกเป็น Hacker Craft
อืม
ล่องทีละกี่บาทคะเนี่ย
เราเริ่ม 45 นาทีค่ะถ้า 45 นาทีก็จะอยู่ที่ลำละ1,600 บาทแต่ถ้า private 1 ชั่วโมงก็ 9,900 ค่ะนำไวน์แชมเปญ
สวยปะเรือสวยปะ หายากนะสงครามโลกครั้งที่สอง ห้ามเข้าเขาไม่ให้เข้า
คนจะมาเป็นช่วงเย็นซะมากกว่า
สวยเนาะ
เข้าไปได้นะคะ
เข้าได้เหรอ
ได้ค่ะ
อุ้ยก็ไปดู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  สวยอ่ะ
ดู ดู
นี่ไงเขาให้ยืนถ่ายรูปตรงนี้ ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
โอ้ยเขาที่ยืนถ่ายตรงนี้ถ่ายนะคะ
ใช่
ไม่อันนี้อัดอยู่อืม
อัดเหรออ๋อโอเค
อัดอยู่
แล้วสิมาถ่าย
เอาผ้าออกก่อนไหมแม่ทำไมมันเป็นอุ่นยั่วเป็นน้องมวยกันนะ โยนลงมา เอา
อ้าวป้าไม่มายืนด้วยกันตรงนี้สิได้มองเห็นกันหมดเลย
อ๋อถ้าเป็นด้านในห้ามเข้าไปค่ะ
เขาให้แค่ด้านนี้เหรอ
ใช่ค่ะถ้าเดินไป
สีฟ้า
พอดีพี่มาแต่บ้านนอก
เอาไหมให้wichenถ่ายให้
ถ่ายดิ
ได้ปะ
เป็น มันเป็นเรื่องของผัวเมียเขา
ออกมา
ไม่ได้ถ่ายไปเห็นเหรอ
ได้แล้วเหรอ ถ่ายฉันสิ
ถ่ายอยู่อัดอยู่
ถ่ายเร็ว
อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่
อัด